ช่วยกันทำหลายๆคน
ต้องมาลุมๆกันหลายคน ดูมันน้อยไปเอามา
ไม่ต้องกัดในป่ะ กัดใช่ไหมต้องกัดสองข้าง ใช่ป่ะ หรือไม่ต้องใส่แบบนี้ ทำ ใหญ่ไปปะเนี่ย
แสดงว่าต้องซื้ออันนี้
เพราะหนึ่งมันมีแค่38
38
อันละ60
ไอ้ร้าน20
เราตั้งใจ
ตั้งใจ
ค่ะ
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราตั้งใจมาถวายความจงรักภักดีแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
อา
ก็ร่วมกัน ช่วยกันประดิษฐ์โบไว้อาลัยแด่ท่านนะคะ
ทำ
อืม
อันนี้เราตั้งใจทำเท่าไหร่แล้วนำไปมอบหรือไปแจกอะไรนะคะ
อันนี้แจกให้กับประชาชนทุกคนทั่วๆไป ที่มาที่นี่นะคะ ก็แจกให้ทุกคนเลย
อืม
ไว้อาลัยแด่ท่าน
อืม อืมก็คืออันเนี้ยโบอะสำหรับคนที่ไม่มี
ใช่สำหรับบางคนที่ไม่มีเสื้อผ้าสีดำใส่อะค่ะ ก็สามารถติดโบไว้อาลัยแทนได้
อืม อืม อันนี้ก็คือตอนเนี้ยก็คือที่ร้านช่วยกัน
ช่วยกันให้น้องๆช่วยกันทำค่ะ
อืมก็คือเป็นความ
อืม
ก็ทำเป็นความตั้งใจ
ตั้งใจ ก็เป็นคือเหมือนไว้อาลัยให้พระ
ไว้อาลัยให้แด่
พันปีหลวง
พระพันปีหลวง
ทั้งวันนี้เราเห็นว่าตั้งใจจะทำเท่าไหร่นะคะ
ทำอยู่ทั้งหมด 993 อันค่ะ
อืม
แจกให้ทั่วไป
เราจะแจกอะไรตรงไหนเมื่อไหร่
เราจะเริ่มแจกในวันที่ 31 ถึงวันที่ 2 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันที่เราเปิดร้านใหม่พอดีที่สาขา 4 ตรงลานโปรของห้างอยุธยาซิตี้พาร์คค่ะ
เปิดร้านอะไร
เปิดร้านทองค่ะ ก็คือวันนั้นจะมีจัดโปรฟรีโปรโมชั่น แล้วก็ คือมาซื้อทองไม่เสียค่ากำเหน็จเลย
ก็คือเห็นวันนั้นเราจะมีแจกโบแล้วก็มีการแจกเสื้อ
แจกเสื้อด้วยค่ะ วันนั้นมีแจกเสื้อดำให้ประชาชนด้วยนะคะ
เอาเสื้อ
จำนวน 300 ตัวค่ะ ใครมาก่อนก็ได้ไปเลยนะคะ
อืม
ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะตรงไหน
ย้ำอีกทีนะคะ ตรงลานโปรนะคะ ชั้น 1 ลานโปร ชั้น 1 ห้างศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คค่ะ ห้างทองรุ่งทรัพย์สาขา 4 เปิดใหม่นะคะ วันที่ 31 นี้นะคะ เจอกัน เอามาช่วยกันรุมทำ
ได้
<laughs>